คน Gen Z เนี่ยเขาบอกว่าเลิกใช้ชีวิตแบบพ่อแม่ ต่อไปนี้คน Gen Z จะใช้ชีวิตแบบอยู่คู่กับโลกร้อน วันคน Gen Z จะปรับวิธีคิดทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อแม่สั่งสอนมาคนละทางกันเลยครับนะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย สถานีบริการน้ำมัน PT SCBX กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค
คน Gen Z เนี่ยเขาบอกว่าเลิกใช้ชีวิตแบบพ่อแม่ ต่อไปนี้คน Gen Z จะใช้ชีวิตแบบอยู่คู่กับโลกร้อน วันคน Gen Z จะปรับวิธีคิดทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อแม่สั่งสอนมาคนละทางกันเลยครับนะ The Guardian นะครับเป็นสำนักข่าวยักษ์ใหญ่ในสหราชอาณาจักรเขาก็ทำผลสำรวจที่มีชื่อว่า YouGov นะฮะถ้าหากว่าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของวงการข่าวสารต่างประเทศโดยเฉพาะในสหราชอาณาจักรจะรู้จักสำนักข่าวที่เรียกว่า The Guardian เป็นอย่างดีนะครับเป็นสำนักข่าวที่แบบว่าเป็นระดับตำนานเหมือนกันนะฮะ เขาไปทำผลสำรวจจากความคิดเห็นของสำนัก YouGov เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตในยุคโลกร้อน นะฮะก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะแล้วปรากฏว่าที่เขาไปทำเนี่ยเขาก็มาจับกลุ่มคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ๆที่ตอนนี้เกิดมาแล้วนะแต่เขาเกิดในยุคอะไรทราบไหมฮะ คนรุ่นใหม่เกิดในยุคที่มากับเทคโนโลยีคนรุ่นใหม่เกิดในยุคที่มากับอินเทอร์เน็ตคนยุคใหม่เกิดในยุคที่มากับเรื่องของปัญหาโลกร้อน อย่างถ้าพวกรุ่นเราๆนี่นะครับสมัยก่อนเกิดมานี่นะครับยังไม่ร้อนเท่าไหร่ถูกไหม <laughs> นะครับและสมัยนั้นก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยสมัยนั้นก็ไม่มีเทคโนโลยีด้วยนะครับสมัยนั้นที่แบบประเภททุกอย่างมาจากความยากลำบากและอยู่กันตามธรรมชาติจริงๆนะครับทีนี้การทำผลสำรวจตรงนี้เนี่ยก็เลยพบหลากหลายประเด็นมากๆว่าทำไมคนรุ่นใหม่ถึงต้องปรับพฤติกรรมในการใช้ชีวิตอยู่คู่กับโลกร้อนหรือว่ายุคโลกร้อนนะครับพบอย่างนี้ครับ 28% ของคนอายุ 18-24 ปี 18-24 ปีนี่คือ Gen Z Gen Z นะ Gen Z นี่ก็คือประมาณ 18-24 ปีหรือคนที่เกิดในปี 2538 ถึง 2552 นะครับ 28% ของกลุ่มคน Gen Z และ 30% ของกลุ่มคน Gen Y ก็คือในช่วงอายุ 25-34 ปีเนี่ยนะครับวางแผนว่าจะมีลูกน้อยกว่าที่คาดเอาไว้ ยังดีนะฮะ ยังดีที่บอกว่าเองยังอยากมีลูกนะฮะแต่มีลูกน้อยกว่าที่คาดไว้แต่ถ้าดูแล้วเนี่ย เชื่อว่าแค่คนเดียว นะฮะเขาอาจจะคาดไว้ว่ามีสักสองนะเป็นพี่น้องกันชายก็ชายก็ได้หญิงก็หญิงก็ได้ถ้าชายหญิงได้โอ้ perfect แต่ว่าผลสำรวจนี้กำลังบอกแล้วครับว่าคนรุ่น Gen Z กับ Gen Y นี่นะฮะ เตรียมวางแผนแต่ถ้าแต่งงานขอมีลูกน้อยกว่าที่คิดไว้ผมเชื่อว่าน่าจะประมาณแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับนี่จุดข้อที่หนึ่งทีนี้ต่อมาครับ คนหนุ่มสาวเนี่ยฮะที่เขาไปทำผลสำรวจตรงนี้เขาบอกว่ามีความเต็มใจเลยนะฮะเต็มใจก็คือสุดๆเลยไม่ต้องถามก็ได้เราพร้อมอยู่แล้วพร้อมอะไรทราบไหมฮะ เลิกใช้รถยนต์ ผลสำรวจนี้บอกว่าคนหนุ่มสาวเนี่ยพร้อมที่จะเลิกใช้รถยนต์ 54% ของกลุ่มคน Gen Z นะฮะคือกลุ่มคนอายุ 18-24 ปีเนี่ยเตรียมที่จะเลิกหรือว่าบางทีก็เลิกใช้รถยนต์ไปแล้วและหันมาใช้วิธีอะไรทราบไหมเดินปั่นจักรยานนะครับใช้ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะแทน และปรากฏว่ามี 41% ของกลุ่มคน Gen Z เนี่ยแหละครับหันไปใช้รถ EV นะท่านผู้ชมครับโอ้นะฮะ นี่คือเข้ามากับความเป็นเทคโนโลยีกับไฟฟ้าหมดเลยนะครับนอกจากนี้แล้วครับเขามีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการห้ามผลิตและห้ามจำหน่ายรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินหรือดีเซลพูดง่ายรถน้ำมันเนี่ยนะฮะพบว่ากลุ่มคน Gen Z คือ 18-24 ปีเนี่ยครับหนุนนโยบายนี่เลยเลิกได้ละไม่ต้องผลิตไม่ต้องขายรถเป็นน้ำมันดีเซลเบนซินเนี่ยมีถึง 46% ในขณะที่กลุ่มคนอายุ 25-24 ปีก็หนุนเหมือนกันบอกเลิกขายได้ละมีถึง 42% นะครับนอกจากนี้กลุ่มคน Gen Z เนี่ยนะฮะแล้วก็ Gen Y ด้วยเนี่ยจะลดการทานเนื้อสัตว์ บอกว่าคนหนุ่มสาวในช่วงวัย 18-24 ปีเนี่ยมีถึง 21% บอกว่าลดการทานเนื้อสัตว์ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมนะครับรวมไปถึงเสื้อผ้ามือสองโอ้นี่ก็น่าสนใจนะฮะกลายเป็นว่าคนรุ่นใหม่ Gen Z เนี่ยนะครับพร้อมที่จะใช้เสื้อผ้ามือสอง 35% ของกลุ่มคน Gen Z และ 38% ของกลุ่มคน Gen Y เปลี่ยนมาใช้เสื้อผ้ามือสองแล้วครับนะฮะไม่ใช้ซื้อเสื้อผ้ามือหนึ่งจากห้างเลยนะครับถามว่าผลสำรวจนี้เนี่ยนะครับเป็นผลสำรวจในยุโรปส่วนใหญ่นะครับเขาทำอยู่ใน7ประเทศด้วยกันก็คือสหราชอาณาจักรเดนมาร์กฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีสเปนและสวีเดนนั้นแต่ละประเทศที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยเศรษฐกิจใหญ่เบอร์ต้นๆของโลกโทษนะของยุโรปเลยนะฮะเช่นเยอรมัน นี่ก็เศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของยุโรปแต่ตอนนี้กำลังเผชิญภาวะว่าจะเข้าถดถอยซ้ำสองในรอบ2ปีแล้วนะฮะฝรั่งเศสเมืองที่มีคนเดินทางไปเยือนมากที่สุด80ล้านคนต่อปีนะครับเมืองแฟชั่นเมืองท่องเที่ยวนะฮะต่อมาครับอิตาลีเดนมาร์กสเปนสวีเดนโอ้โห นี่คือ เป็นโลกในกลุ่มยุโรปที่เขามีนโยบายผลักดันในการเปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นการรักโลกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยครับก็ถึงบอกว่าคนรุ่นใหม่ Gen Z ตอนนี้ก็เลยวางแผนที่จะใช้ชีวิตแบบไม่เหมือนพ่อแม่ละนะวางแผนที่จะใช้ชีวิตว่าเขาจะอยู่ต่อไปยังไงกับยุคโลกร้อนเนี่ยจะทำยังไงให้ได้นะครับก็เลยกลายเป็นสิ่งที่วันนี้เรานำมาเล่าสู่กันฟังให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ